เฮ้ย
ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถผมเองนะ
อ่ารถเอง
ที่ทำหมดไปในราคาห้าหมื่นกว่า
ห้าหมื่นนี่นี่แค่อะไหล่นะ
ใช่แค่อะไร
ยังไม่รวมราคารถเลย
แต่จะมีมีปั๊ม
อ่า มีปั๊ม
ปั๊มฐานดำใช่ไหม
ใช่
ฐานดำฝาเดโทน่า
ฝาเดียวนะ
กระปุกชา
โอ้
แต่ผมขายถ้าผมขายอันนี้แล้วก็พร้อมขาจับ ผมขายหกพันห้า
โอเคนะผมก็ต้องกลับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีเลสซิ่งครับผมวันนี้ผมจะพามารีวิวรถ
โอเคครับทุกคนก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวคอนท่าแล้วก็ชาวโซเยตทุกคนด้วยนะครับ
เฮ้ย
ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถผมเองนะ
อ่ารถเอง
ที่ทำหมดไปในราคาห้าหมื่นกว่า
ห้าหมื่นนี่นี่แค่อะไหล่นะ
ใช่แค่อะไร
ยังไม่รวมราคารถเลย
แต่จะมีบางสิ่งที่บางสิ่งบางอย่างปลอมแต่แค่มันน้อยมาก
อืมน้อยเลยใช่ปะ
แต่ที่แต่ที่เหลือก็แท้
จัดไปไปเริ่มชิ้นแรกกันเลยน้องรัก
ที่แรก ผมไม่รู้ชื่ออ่ะพี่พูดได้ไหม
ได้เลยปั๊มฐานดำ
อ่า
ปักอ่าปั๊มฐานดำ
อ่า
กระปุกชา
เอาเอาเอาชุดบนนะเอาชุดบนนะ
ฝา อ่าชุดบนชุดบน
มีปั๊ม
อ่ามีปั๊ม
ปั๊มฐานดำใช่ไหม
ใช่
ฐานดำฝาเดโทน่า
ฝาเดียวนะ
กระปุกชา
อืม
ประกับไอมินิจิ๋ว
อาร์ เอ็มมินิใช่ มินิ
แต่ประกับแท้เอ้ยประกับปลอมนะครับแต่ที่ทุกส่วนเนี่ยแท้หมดเลย
อืม
แล้วส่วนอันนี้ก็เบิกแต่แต่ผมบอกก่อนนะครับผม ชุดสีนะครับเป็นชุดสีของ เอ บี เอส อ่ะมันเป็นของปลอมอ่ะ
เสียเบีย มันไม่ปลอมเปียกมันมันก็เป็นงานที่ตัวรองอ่ะเรียกตัวรองดีกว่าอืม
เออ ชุดสีของ บี เอส นะครับผมแล้วที่เหลือก็
เอา
ส่วนไม้ฟ้าอย่างนี้ผมไม่ได้เบิกนะครับเพราะว่ามันตรงรุ่นอยู่แล้ว
ไม่ได้เบิกอ่ะ ใช่
นี่ก็เบิกไอ้กระจกใสเบิก
ตัวครอบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็สวิตช์ไฟ
สวิตช์แท้
แท้เบิกครับ
หยอดสี
นี่ แท้นะครับผมก็ไล่เก็บน็อตนาคม
หยอดสี โอ้โห น็อตหัวเฟืองนะเพื่อนๆเท่าไหร่น้องรักเท่าไหร่
ทุกจุด น็อตผมจบมาในราคาหมื่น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 สองหมื่นสาม
อืมเอาเรื่องนะ
ผมผมผมเก็บใต้ล่างด้วยไง
อ๋อแบบตรงไหนมองไม่เห็นก็ใส่ใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าบอกก็มีเดี๋ยวเปิดใต้ฝาดูแต่ได้เบาะมีเหลือสองสองจุดยังไม่ได้เก็บ
ได้ได้ จัดไป
เหลือแค่ตรงนี้ ที่เหลือเก็บส่วนอันนี้ก็เป็น
พักเท้า
พักเท้าอันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่เลย
เออว่ะ
นี่ก็ปั๊มแปดจุดหนึ่งนะครับผมนี่
ปั๊มแปดหนึ่งนะเพื่อนเดี๋ยว
มาดู
ผม ซี เอฟ ต่อเองแหละไม่ไม่ใช่ปัญหา
<laughs> ได้ปัญหานี่นะผม
เดี๋ยว ซี เอฟ ใส่ครับนี่
นี่นะ
ยกนั่งอยู่
รถแรงครับรถแรง นี่นะครับผมปั๊มแปดจุดหนึ่ง
เฮ้ยโคตรเท่ ราราคาปั๊มเท่าไหร่น้องรัก
ถ้า ผมตอนถ้าตัวปั๊มเปล่าๆมันขายประมาณแปดพัน
ปั๊มเปล่าๆ ฮะปั๊มเปล่าๆนะ
ใช่ปั๊มปั๊มเปล่าๆแปดแปดพัน
โอ้
แต่ผมขายถ้าผมขายอันนี้แล้วก็พร้อมขาจับ ผมขายหกพันห้า
อืม
ถ้าซื้อตอนนี้หกพันห้า แต่ถ้าขายที่อื่นผมไม่รู้นะว่าเขาขายกันเท่าไหร่แต่ผมจบแต่ถ้าจ้างกับผมอ่ะ
อ่าแต่ถ้าจะถ้าจะจบเปียกหกพันห้าอ่า
ใช่หกพันห้ามาเอาเลย
จัดไป
ส่งให้เลยครับถ้าใครเอา
หกพันห้ารวมส่งนะครับ
ใช่
ไป
ก็มีประมาณนี้แหละอะไรก็ไม่ค่อยได้ทำนะ
ไปดูชุดหน้าเดี๋ยวาเปียก
อ่าชุดหน้า
หน้า
ชุดล่างนะผม
ชุดล่างชุดล่าง ชุดล่างเป็น ปั๊ม แปดจุดหนึ่ง นะครับเพื่อนๆไม่มีสองตัวเลย
ปั๊มแปดจุดหนึ่งมินิ
แปดจุดหนึ่ง นะครับ
ฝาเอิญแท้หัวไต้หวันนะครับ
สายเอินแท้นะครับเพื่อนๆหัวไต้หวัน
หัวไต้หวันส่วนจานก็เป็นจานของ
จานสองร้อยมิล
จานสองร้อยมิล
จานโมโตทูนะเพื่อนสองร้อยมิล
แล้วก็มี spacer
สเปเซอร์
spacer กึ่งมือแล้วก็ ขาจับ กึ่งมือ
ขาจับกึ่งครับผม
ใช่แล้วก็นี่ก็จะเป็นล้ออาร์กอน
ล้ออากอนโมนา
ทรงเหมือน
เฮ้ยเหมือนอยู่เหมือนแท้
เออเหมือน
ผมแล้ว ทั้งหมดตรงชุดล่างนี่จบไปเท่าไหร่เปียกไม่รวมล้อนะ
อ่าเดี๋ยวผมขอพูดทีชิ้นนะ
อ่ะทีชิ้นทีชิ้น
ไม่รวมไม่รวมล้อนะ
อ่ะยังไม่รวมล้อ
ก็ จานพันพันสอง
จานพันสองนะครับ
ปั๊ม ปั๊มผมพร้อมผมซื้อมาพร้อมขาจับเจ็ดพันหนึ่ง
เจ็ดพันหนึ่ง
ใช่เพราะว่าร้านที่รู้จักไงเขาให้ราคาถูก
อืม
แล้วก็หัวสองพันอันเนี้ยสายเออสองพัน
อืม สายเอินแท้รวมหัวสองพันโอ้เอาเรื่อง
ใช่ ชุดนี้ก็ประมาณหมื่นหมื่นสองหมื่นสามไปไปเอาหมื่นสาม
หมื่น ข้าง ข้างข้างบนก็ห้าพัน
อ่า
ห้าพันหกพัน
ก็รวมกันประมาณสองหมื่นสามกับสองหมื่นสี่
โอ้โห นี่แค่บนล่างนะเพื่อนๆ
ใช่ถ้าถ้าไม่รวมไอ้เนี่ย spacer แล้วก็ไม่รวมขาจับ
โอเค
ก็ประมาณสองหมื่นห้า
แล้วชุดล้ออ่ะเปียก
ชุดล้อผมจบมาราคาห้าพันเก้า
รวมหมดเลย
ยกชานยกยกจานใช่ใช่
ยกดุมยก อืมยกดุมยกล้อนะครับผมเอาเรื่องไปอันนี้เพื่อนๆที่ทำให้เปียกอย่างที่
ใช่ อันนี้ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จนะ
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ก็จะเล่นๆนิดนึงเดี๋ยวค่อยไปทำใหม่นะครับผม
อ่านิดหน่อย ไปพาไปดูต่อ
ก็จะมี
ชิ้นดำนี่เบิกหมดเลยเหรอเปียก
ใช่ถ้าถ้าชิ้นดำชิ้นดำแท้
ชิ้นดำแท้เบิกหมดโอ้
ใช่ ใช่
นี่ครับเก็บน็อตนะคมทุกจุดนะครับเพื่อนๆ โอ้เฟือง
อันนี้ก็อันนี้ก็เบิกใหม่ เบิกอันนี้ก็เบิก ไอ้ไอ้ใต้ล่างก็เก็บน็อตนะครับผมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นหรอก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้
นี่
เออว่ะเก็บน็อตจริงด้วย
ครับผม ส่วนท่อนี้ก็ท่อไปทำอยู่นี่ใส่ชั่วคราว
ไฟชั่วคราว
ส่วนอันนี้ก็เบิกนะถามว่าผมเบิกไม่เบิกอันนี้ผมเบิกนะไอ้ไอ้เขาเรียกว่าบางท่อ
อืม บางท่อบางท่อ
ใช่เบิก
กันร้อนกันร้อนเรียกกันร้อนเดี๋ยว
ส่วนไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้ก็เก็บอันนี้ก็จะเป็นอันนี้งานกึ่งมือนะอันนี้นะคม
ของนาคมนาคมทั้งคันดีกว่า
ส่วน ใช่เอานะคมนะคารอันนี้ก็จะเป็นปลาหางปลานะคม
หางปลานาคม โอ้โห
ขาเบรกก็
นาคม
อันนี้ก็เบิกเบิกใหม่
โอ้ยแม่งทั้งเบิกทั้งคันนะครับเพื่อน
เบิกใหม่อันนี้ก็จะเป็นล้ออาร์กอนนะครับ
แล้วราคานี่แต่ละชิ้นนี่บอกพี่ได้ไหมเนี่ย
ราคา
ก็เอาเอางี้น็อตน็อตอะจบประมาณกี่หมื่น
หมื่นสอง
หมื่นสอง
ใช่ถ้ารวมพวกนี้นะ
อ่ะรวม
รวมพวกนี้ได้ประมาณหมื่นสองหมื่นสองประมาณนี้
นี่ อันอันนี้พี่ชอบมากเลยเปียกตัวจับดำอ่ะ
เนี่ยนะ
อ่าตัวจับดำ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตัวตัวจับฝาดำ
ใช่ใช่
แพงไหมอันเดียว
อันละ ไอ้อันไหนไหมไอ้อันยาวๆเนี่ยนะ
พันปะ อ่ายาวๆยาวๆ
อันนี้ห้าร้อย
ห้าร้อย
ใช่
ราคารับได้นะ
ไอ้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 ไหนอันใหญ่อะ
อ่านั่นแหละใช่ใช่อันใหญ่ยาว
ถ้าอันใหญ่ห้าร้อยแต่ถ้าอันนี้ประมาณพันพันกว่า
โอ้ย เอาเรื่อง ครับผม
ก็ไม่มีอะไรครับเดิมๆเลย
แล้วก็โช้ค วาย เอส ตัวเริ่มต้นเลยครับเพื่อนๆ
อันนี้คือใส่นานแล้ว
ตัวตรงนี้ยังไม่เปลี่ยน เอออันนี้ใส่นานละเฮ้ยฝั่งนี้มีบังโซ่ด้วย โอ้บังโซ่ยังเบิกอะ
เอาโซ่เบิกครับผม
บังโซ่อุดบังโซ่อันนี้รวมหมดเลยใช่ไหมเปียก
โซ่หมดเลยพี่
โอ้
แต่
แล้วก็ น็อตอันนี้นะผมน็อตปิดอุดจานไฟเปียกจัดมาเรียบร้อย โอ้
แต่แต่ไม่มีบางจุดที่ไม่ครบไง
เหรอ
ก็อาจจะซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มใส่
อืม
พวกน็อตนะรวมแค่น็อตอย่างเดียวนะใช่
ได้ได้ หล่อนะครับชุดสีสนิทนะครับ เอ บี เอส แต่สนิททุกจุดนะครับผม
ใช่
กิบเลยอะ
ก็มีแค่นี้แหละครับ
มีอันนี้ครับผมไปแล้วคาดว่า
มีเลย
step ที่อาจจะทำอนาคตนี่ ไม่บอกคอนเซ็ปต์ดีกว่านะ
ไม่บอกไม่บอก
ไม่บอกนะแต่ทำแต่ทำแน่แนวแน่นอนนะ
ไม่บอก ใช่ไม่บอกอยากรู้ก็ต้องติดตามเอา
ครับผม อ่า
เพราะของพวกนี้ผมไม่อยากบอก
ใช่ต้องหมกครับผมโอเคเปียกขอบคุณมาก ไป
แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก
ปิดปิดช่องให้พี่หน่อย
ช่องอ่ะ
ปิดปิดปิดแบบปิดคลิปให้หน่อยแบบว่าลาไปก่อนอะไรเงี้ย
แป๊บนึงนะ
จัดไป
โอเคทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ช่องพี่ Plum racing
ครับผม
แล้วก็ช่องผมเปี๊ยกsoyed อันดับของการเกมนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่ทำให้ผมมีวันนี้
ที่ติดตามมา เฮ้ย
แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเฟซพี่พีรพัฒน์ แล้วก็เฟซผมณัฐพัฒน์โอ๊ตนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละแต่ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผม
เดี๋ยว ครับผมจัดไปขอบคุณครับ
เดี๋ยวจัดให้ บ๊ายบายครับ